สวัสดีครับ อยู่ผม Beer Camping Tent นะครับ วันนี้พามาชมการติดตั้งเต็นท์บนหลังคาบนหัวเก๋งของรถ V-Cross นะครับ เป็น gen ล่าสุดก็คือ gen 2020 ขึ้นไปนะครับ ลักษณะตัวราวหลังคามันจะเหมือนกันเกือบทุกตัว นะตัวนี้เราใช้วิธีการจับยึดโดยใช้ขาไทยนะครับ จับยึดตรงนี้ เห็นไหมด้านในมันจะมีน็อตมาล็อกเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นขาไทยนะครับ เดี๋ยวดูมุมด้านในกัน นี่ เห็นไหมครับ จะมีน็อตเห็นไหมแล้วก็มีตัวล็อกไปล็อกข้างใน ครับ แล้วก็เอาคานขวางหนึ่งชุดนะครับ สำหรับติดเต็นท์ก็รับน้ำหนักได้ประมาณไม่เกิน100 โลนะครับ ตัวนี้สบายๆ ตัวนี้เป็นเต็นท์ตัวใหม่ล่าสุดที่ เอาเข้ามา เปิดแล้วก็กางออกมาดึงบันไดลงโดยที่ไม่ต้องเสียบเสา นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน วิธีการกางนะครับ ครับพามาชมการกางเต็นท์เราปลดตัวล็อกตัวนี้นะครับ ทั้งหมด 4 จุด ด้านนี้ 2 แล้วด้านนู้นอีก 2 ดึงลงปลดลงมา ดึงลงแล้วก็ปลดลงมา ครับแล้วก็ดันเต็นท์ขึ้น แล้วก็ดึงบันไดลง ดึงบันไดลงครับ แล้วก็โยก2 ครั้ง ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ย แล้วก็ปรับ ตัว บันได ให้องศาของเต็นท์มันเรียบเป็นระนาบนะครับ เรียบร้อย จะสังเกตว่าด้านนั้นด้านทางขึ้นตัวหน้าต่างทางขึ้นประตูทางขึ้นกับหน้าต่างทางด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ย มันจะกาง เองเอาโดยอัตโนมัติเลยนะครับ โดยที่ใช้โช้คตัวนี้ เป็นตัว ดีดออกมา เราไม่ต้องเสียบไม่ต้องเสียบไม่ต้องปรับไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ ส่วนด้านข้างที่เป็นหน้าต่างเนี่ยเราจะสามารถเสียบเพิ่มความแข็งแรงของหน้าต่างได้นะครับ จะมีรูเสียบอยู่ตรงนี้ นะครับ เป็นเหล็ก2เส้น ส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยได้เสียบกัน มีกระเป๋าให้2จุด บันได 2.3 เมตร นี่เป็นเหล็กแบบนี้ครับ2เส้น จะเสียบหรือไม่เสียบก็ได้ มันกระเป๋าไว้ใส่สัมภาระใส่รองเท้า นี่ครับ เห็นไหม แข็งแรง เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ ด้านในก่อนขึ้นไปก็จะเห็นไฟตัวนี้เห็นไหม1จุดครับมีที่ปรับได้ด้วยปรับแสงสว่างปรับได้ด้วยมีสายไฟเสียบ USB ใช้งานได้เลย ตัวที่นอนเนี่ยค่อนข้างหนาแล้วก็ ผ้าคลุมที่นอนเป็นอาคันทาร่านุ่มสบายนอนสบายมาก ถ้าให้ดีเราก็เอาผ้าคลุมที่นอนมาปูอีกทีหนึ่ง จะได้ไม่ต้องขอซักบ่อยนะครับ พื้นเป็นอลูมิเนียมรังผึ้ง นะครับพื้นเป็นอลูมิเนียมรังผึ้งแข็งแรงทนทานนะครับ ขึ้นไปข้างบน เห็นไหม ด้านนี้ก็จะมีไฟให้1จุดนะ อยู่ไหนล่ะนี่อยู่ข้างบนนี่เห็นไหม นี่ครับไฟข้างบนนี่1จุดเห็นไหม มีถุงใส่สัมภาระนี่ USB ตรงนี้ครับ ตรงนี้เปิดได้ครับ เปิดเพื่อ ระบายอากาศก็ได้ รับประกันซีลตลอดอายุการใช้งานถุงมี2อัน นี่ครับ ปิดได้เลย หน้าต่างกว้างขวางมีผ้าปิดด้านในด้านนอกตรงนี้นะกันแมลง ครับ ผ้าปิดซะ ถ้าเราปิดอย่างนี้มันก็จะกันแมลงได้ไม่ให้แมลงมันเข้าแต่ต้องยัดเข้าไปนิดหนึ่งนี้ไม่ได้ยัด โอเคเห็นไหม ครับยัดปิดเข้าไปเห็นไหม แล้วก็ที่นอนทับเห็นไหมครับ ซิปรูดได้นะซิปรูดได้ ปิดทึบได้นะครับ มีมุ้งเปิดปิด หลังคาตึงแข็งแรง นี่ ด้านบนหัวนี่ก็สามารถที่จะเปิดได้นะ แต่ว่าถ้าเราจะเปิดแบบไปยืนนะต้องเก็บไฟชีตก่อนซึ่ง ตัวนี้เห็นไหมเปิดได้ระบายอากาศ ด้านบนได้ด้วยนี่เห็นไหมมีซิป สามารถเปิดซิปมุ้งได้ ด้านบนหลังคาไม่มีช่องดูดาวนะครับ เปลี่ยนเอาออกไปแล้วเพราะว่า ปัญหาหลักๆของช่องดูดาวเนี่ย คือเวลาจะใช้บ้านเราเนี่ย บ้านเราอากาศร้อนจัดพลาสติกละลายหมด พลาสติกเสียหมดนะครับ ซิปมุ้งซิปหน้าต่างรูดปิดได้ นี่เห็นไหมโอ้ลมเย็นเลย นี่ครับตัวนี้ก็สามารถที่ดึงไปเกี่ยวเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ให้กับ ตัวหน้าต่างเวลาลมพัดตัวนี้ดีมากเลยมันไม่มีเสียงดังกระพือนะครับ ข้อดีของตัวนี้เวลาสู้ลมเนี่ยสุดยอดจริงๆเพราะว่าโครงด้านหน้ามันเป็นโครงตัว U เห็นไหมเป็นโครงอลูมิเนียมตัว U เลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการกระพือของแรงลมนะไม่ค่อยแทบไม่มีเลย เห็นไหม ซีลสวยงามผ้าเต็นท์อย่างดี เคลือบกันน้ำอย่างดีครับ หุ้มเสา ด้วยผ้าอย่างดีครับ ประกันซีลกันน้ำเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม ตลอดอายุการใช้งานใช้ไปเลย ยาวๆรูดซิปปิดก่อน ใครสนใจก็สอบถามได้ครับ นี่เดี๋ยวเราลงกัน ตัวนี้เป็นสายไฟที่ใช้เสียบ เป็น USB นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับสว่างตรงนี้ได้เห็นไหม นี่ครับ ปรับสว่างได้ ปิดเปิด บวกลบนะครับ เพิ่มความสว่างข้างหน้าเวลาเราขึ้นเต็นท์ลงเต็นท์นะครับ ก็จะสะดวกสบาย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน นี่ด้านหลังกางเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้ เห็นไหมทรงสวยงามครับ ข้อดีของยกท้ายก็คือว่าเวลาที่เราจะติดพวกอุปกรณ์ ต่างๆ ตรงเนี้ย ไอ้ฝาตรงเนี้ยมันไม่ดันออกมา ไม่ดันมาชน ทำให้เราสามารถที่จะติดออนนิ่งหรือติดอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยแหงนขึ้นได้แหงนขึ้นแบบนี้ก็ได้ นะ ก็จะทำให้ง่ายขึ้นในการที่จะติดอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมต่างๆ เห็นไหม ก็ดูเข้ากันดีนะครับ นี่ครับ จริงๆตัวนี้ผมเอาเข้ามาตั้งแต่ปี 2024 นะครับ ตอนนี้ก็เป็นหลังแรกๆของประเทศไทยตอนนั้น ตอนนี้ก็ปี 2025 ก็ได้เกือบปีแล้วครับ ประมาณสัก 7-8 เดือนนะ พามาชมด้านข้างเห็นไหม วิธีเก็บก็คือดันได้เลยนะ แต่ว่าในเงื่อนไขของการเก็บเราต้องเก็บต้องปิดตัวนี้ก่อน ปิดหน้าต่างตัวนี้ให้สนิท นะครับ แล้วก็ดันเก็บได้เลยนะครับ ก็ใครสนใจก็สอบถามได้ครับ 0904998249 ครับ